การกลับมา
อีกครั้งหนึ่งกับเรื่องตลกเก้าของเรา เป็นยังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้พี่ตื่นเต้นอะไรอยู่ครับพี่ต้อม
พี่ตื่นเต้นกับ
ไม่ได้ยินคำถามเพราะว่าปากมันมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
การกลับมาของเรื่องตลกหกเก้าในปีนี้เออเป็นไงบ้างคะ
เก้าค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ดี
กี่ปีผ่านไปพี่ต้อมกี่ปีผ่านไป
ยี่สิบสี่
ไม่ได้นับอ่ะ
ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่า
แล้วค่ะ
สี่อ่ะยี่สิบสี่ปียี่สิบสี่ปีแป๊บเดียว
ได้เนาะ อืม อืมจริงๆอืม
เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยในชีวิต
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ ต้องทวนคำถามแบบ
มันมันรู้สึกยังไงบ้างพี่ต้อม
พอมันกลับมาใน
พี่ต้อมอาจจะต้องตอบยาวนิดนึง
อ๋อโอเคโอเค
มันมันรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำซีรีส์เรื่องแรก
อ๋อเป็น เป็น
มันแล้วเป็นซีรีส์เรื่องนี้
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะกำกับตอนแรกจะเขียนบทให้เขาเฉยๆ
อ่า
อืม
เพราะว่าคิดว่า จะ รีจะรีเมคหนังแต่มันไม่ใช่รีเมคอ่ะ
อ่า
แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นรีเมคก็เลยคิดว่าจะไม่กำกับแต่จะเขียนบทให้แต่พอเขียนบทเขียนบทไป พอเขียนบทจนเสร็จอ่ะจนจบอ่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่รีเมคนี่หว่านี่มันหนังเรื่องใหม่นี่หว่าแล้วมันเอามามันก็ มันก็เลยคล้ายๆเป็นความท้าทายแบบนึง
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเรากำกับดีกว่า
แสดงว่าพี่ต้องยืนยันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่การรีเมคตลกหกเก้า
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
จากจากสิ่งที่เราเคยชมเมื่อปีสอง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รีเมคแน่ๆมัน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 
อืมอืม
มันท้าทายกว่านั้นเยอะ
มันได้เล่าเรื่องราวได้ขยายความในตัวละครแต่ละอันเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเป็นหนัง
ใช่คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไอ้ตัวเนื้อเรื่องมันเบ่งไปกว่านี้มันไม่ได้เยอะหรอกมันได้อีกนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มัน เพิ่มเข้ามาที่ที่มันทำให้มันไม่คิดเป็นการรีเมคอะมันก็คือ มันไม่ได้มีแต่เรื่องของของตุ้มมันมีเรื่องของมันมีเรื่องของคนอื่น
อืม
ด้วยหมายถึงว่าแต่ละคนก็อาจจะแทบ แทบจะครองหนึ่ง episode หนึ่ง episode ไปแบบเนี้ยแต่ว่าในใน episode ที่เราแยกไปเล่า คนอื่น
อ่ะ
มันก็จะมีเรื่องของตุ้มเนี่ยก็เดินเดินแทรกอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
เรามันจะเป็นภาพขยาย ตุ้มก็ขยายผลก็ขยาย
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็แล้วก็อย่างมันก็เป็นเรื่องของการ พอบริบท สังคมมันเปลี่ยนไปมันก็จะมีบางอย่างที่ เพราะเรื่องสมัยที่เป็นภาพยนตร์มันเป็นช่วงต้มยำกุ้ง
อืม
ใช่ไหมมันจะบริบทสังคมมันเป็นแบบนึงแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอะไรอะโควิดเป็นเรื่องของ อะไรอย่างเงี้ยแบบมีมีม็อบมีอะไรเงี้ยมันมันบริบทมันเปลี่ยนไปมันก็ไอ้ไอ้พวกนี้มันก็ถูก พูดง่ายไอ้ backdrop ของหนัง มันก็เปลี่ยนไป texture ของหนังมันเปลี่ยนไป
ด้วยความที่หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากที่เป็นเวอร์ชันหนังนะคะตอนปีสองที่มีความกดดันไหมคะว่าหนังมันจะต้องได้รับรางวัลหรือว่าต้องประสบความสำเร็จใน ที่ที่วาง
ไม่มีไม่มีก็ไม่คือ ไอ้หนังเรื่องนี้มันจะ ไปได้ไอซีรีส์นี้มันจะไปได้รางวัลถ้าเขามีรางวัลนะเราไม่เคยได้ยินว่ามีรางวัลซีรีส์แต่ว่าถ้ามันจะไปหรือเสียงตอบรับของคนมันอยู่นอกเหนือการ
อืม
ควบคุมของข้าพเจ้า
ค่ะ
คือไม่เพราะนั้นไม่รู้จะกดดันไปทำไมคือมากดดันนักแสดงเล่นตอนถ่ายดีกว่า
อ่าพี่พี่ต้อมมองเห็นอะไรในตัวน้องใหม่ที่ว่าจะมาเป็นตุ้มในเวอร์ชันที่เป็นซีรีส์ได้
เป็นตุ้มเวอร์ชัน
คือ มัน พูดง่ายว่าเขาเขามันมี consider อยู่ สามสี่ คนนะฮะ นึกออกไหมฮะแล้วก็ใช้วิธีเสี่ยงเซียมใช้วิธีเสี่ยงเซียมซีเอา
เซียมซีเหรอ
อ๋อมาน้องใหม่
เสี่ยงเซียมซีเอาแล้วพอหล่นมา
เอา ใหม่
ดา
ดาวิก
ดาวิ
วิกาโอเค
า
เอารู้ไหมเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยพี่ต้อง
แล้วแล้วก็แล้วก็ไปกะว่าเดี๋ยวไปตายดาบหน้า
เรื่องจริงไหม
เฮ้ย
อ่าแต่ก่อนหน้านี้เราเคยติดตามผลงานของดาราตัวท็อ
ดาวิกา
ติดตามติดตามติดตาม
ปคนนี้มา
เออ
ติดตามฮะ
เออ
ติดตามติดตามดูหลายเรื่องดู เอ่อ
นี่ให้ดู
ไอ้ ที่มาก
อ่า
นะฮะ เอ่อหอแต๋วแตกก็ดู
ไอ้ไม่ได้เล่นหรอแต่แต่ไม่ได้เล่น
ไม่มีไม่มีอยู่ในจักรวาลนั้นแบบ
เออ ไม่ได้เล่นเลยจ้าสักพักเดียวเนาะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ที่มันไปหาหมออ่ะ
ห้ามตายห้ามตายห้าม ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ไม่น่าไปสอแถวแตกได้นะคะไปหาหมอ
เออ
แสดงว่าเขาล้ออยู่นะ
เออ
มันเหมือนมันมีนะ
อ่า
เหมือนมันมี
มันเหมือนเพราะมันชอบล้อ
อาจ อาจจะมีอาจจะมีชื่อ
ชอบล้อใช่ใช่ชอบล้อ
อ่า
ใช่ไหมอ่ะไปที่น้องใหม่บ้างเราพยายามทำทุกอย่างให้เป็นตุ้มในเวอร์ชันนี้อย่างแบบเรื่องการลดน้ำหนักเองด้วย
ใหม่
อ๋อค่ะคือ เรื่องเนี้ยมันแบบ คือมันเหมือนไม่ได้พยายามแต่มันมันเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นไปเองอะเพราะว่าแบบว่าทุกอย่างมัน
อืม
intense มากเรื่องนี้สำหรับใหม่เรื่องที่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ทุ่มเทมากๆค่ะแล้วใหม่ก็อยากทำออกมันมาให้ดีที่สุดแล้วใหม่อยากยกภาพใหม่ดาวิกามากๆเลยเลยเบื่อตัวเองหมายถึงว่าใหม่เบื่อที่แบบ
อืม อืม
ที่แบบจะต้องเป็นคนที่ทุกคนเห็นแล้วก็สมมติดูผลงานใหม่แล้วจะพูดก็แบบสวยสวยอย่างเดียวอะไรเงี้ยใหม่อยากให้ ก็คือ destroy image ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนคิดว่านี่คือตุ้ม
อืม
จริงๆเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบดูเรื่องนี้แล้วอินได้แบบเต็มที่ที่สุด
อืมอย่างเรื่องการลดน้ำหนักนี่คือทางพี่ต้องเป็นคนสั่งอ๋อเราดีไซน์เอง
ไม่ค่ะไม่ คือพี่ต้อมไม่เคยบังคับไม่เคยบอกว่าจะต้องตัดผม
อืม
อืม
ต้องลดไม่เคยเลยค่ะ
เราเสนอเอง
ก็ไม่ถึงกับสนิท
เอา
ทำ
เรา
ทำมาแล้ว
มาแล้ว ทำมาแล้วไม่รู้ทำยังไง
เราเราเราไม่ได้บอกให้ตัดผมเราแค่บอกว่าอยากอยากอยากให้ skinhead
โอ
ตอนนั้นที่เจอ้กัน
มันใช่ค่ะเพราะเขาเขาส่งภาพมามันสั้นมากเลย
เราอยากได้แบบ
เออ
skinhead เลย
ติด
อ่า
เราได้
แฮปปี้
อืม เออ
เออแต่นี่เขา แบบ
เขาได้แค่นี้
เออก็อาร์ต
ทำงานต่อไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่พอพอเขาได้เป็นตุ้มในในสิ่งที่เขาเสนอที่พี่ต้อมมาโอเคไหม
โอเคไงอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงผมไม่กำกับเขาเลยไม่กล้าเลยฮะพอมันเริ่มเดินไปปั๊บ ตัวละครตัวนี้มันมีชีวิตของมันมากเลยเราก็ไม่ไม่ไม่ไปยุ่งดีกว่า คือบางทีมันบางทีมันเสียการปกครองเหมือนกันนะในกองถ่ายเพราะว่า อะไรว่าแม่งไม่กำกับกูเลย แล้วไอ้นี่มันรับค่าตัวมาทำอะไรวะมันนั่ง
เออ
มันมานั่งจ้องกูอยู่ได้แบบ มันไม่ได้บอกอะไรเขาไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ต้องมีบ้างเหมือนกับ
นี่
เพื่อรักษาภาพพจน์ของผู้กำกับ
อ่า
เขาก็มีไปบอกเขาบ้างว่าไอ้ แต่เมื่อกี้มันไม่ดีนะเราไม่อยากเราลองทำแบบนี้ไหมแล้วก็
อ่า
แล้ว บางครั้งก็ไปค้นพบในห้องตัดต่อว่าไอ้ที่ไปไปกำกับเขาไม่ work
แต่ว่าเราทำงานง่ายขึ้นถูก
มันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นนะแค่ต้องพูดน้อยลงในกองถ่ายแต่ว่ามันก็งานมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเพราะว่า เราคือยิ่งยิ่งนักแสดงพาตัวละครไป ไปไกลเท่าไหร่ มันยิ่งเหนื่อยผู้กำกับเพราะว่า อยู่ต้องอยู่ต้องไปกับเขาให้ได้
อ่า
เพราะเพราะไม่งั้นไม่งั้นคุณก็จะไปขัดขัดขาขัดแข้งเขา ล้มหน้าขมำไปตลอดทางมันมันไม่ work คุณต้อง คุณต้องไปอยู่ wavelength เดียวกับเขาให้ได้เวลาเขาเขาพาเขาตัวละครตัวไหนนักแสดงพาตัวละครตัวไหนไปตรงไหนเราต้องพยายามไปไปอยู่ใน wavelength ตรงนั้นให้ได้ แล้วถ้ามันไม่ได้มันก็จะเกิดการเวลาเราได้ยินว่ามันมีปัญหาในกองถ่ายมันก็จะเป็นมันก็
อืม
เละส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น
แล้ว
ถือว่าคุณตุ้มเวอร์ชันนี้ไปไกลไหมคะตามสิ่งที่เราคิด
อ๋อมันไม่เหมือนที่เราคิดเลย ไม่เหมือนที่เราคิดเลย
แต่ก็แต่ก็
แล้วมัน
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
คือ
ดีฮะดี สำหรับเราดีแต่สำหรับเขาไม่ค่อยดีเพราะเขา suffer มาก
อ่าอ่ะยังใหม่เองพอรู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่ต้อม
อ๋อ
เชื่อ มากแค่ไหน
โอ้โหดีใจมากดีใจมากเลยค่ะเป็นหนึ่งในแบบ เราไม่น่าจะรู้เป็นหนึ่งใน ผู้กำกับคนหนึ่งในประเทศไทยที่แบบรู้สึกว่าแบบฝันเลยว่าต้องร่วมงานให้ได้สักวันนึงแล้วพอแบบวันเกิดขึ้นจริงๆก็คือแบบ แล้วยิ่งเป็น บทที่แบบที่เขาเขียนแล้วมันมันเป็นบทที่แบบว่า มันมันค่อนข้าง signature มากๆอย่างนี้แบบ รับเลย
ภาพที่เราคิดไว้กับตัวจริงที่มาเจอมัน ยังไงบ้างคะ
เกรงมากค่ะยอมรับว่าตอนแรกวันแรกที่เจอกันเกรงมากไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ผลสุดท้ายก็คือเป็น รุ่นพี่กับกัน เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันกับผู้จัดการก็เลยตอนนั้นก็โอเคเลยค่ะใช่ก็คือแบบ ใจดีมากๆ
ส่วนมากพวกนักแสดงเวลาไม่เคยร่วมงานกับผมเวลาร่วมงานกันเสร็จเขามักจะพูดว่าเออพี่ไม่เห็นเหี้ยแบบที่เขาพูด แต่ตัวพี่ก็ไม่ไม่เหี้ยแบบที่เขาพูดกันเลยว่า
เออ
กิตติศัพท์เรามันไป
คือเราไม่รู้ว่า
เออ
เราไม่รู้เขาพูดอะไรกัน
กิตติศัพท์เรามันไปในเชิงก็แบบว่าอันนิดนึงคนก็จะกลัวแต่ตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออเออซึ่งซึ่งไม่เข้าไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นกิตติศัพท์แบบนั้น
อ่ะมาที่นักแสดงคนอื่นบ้างอะอย่างก่อนยังไงคะกับเรื่องนี้
อะไรนะคะ
อลิสกับเรื่องนี้บทบาทที่ได้รับ character character
อ่าบทบาทลีก็จะเป็นโสดเป็นเพื่อนสนิทกับตุ้ม
อ่
อืม
แล้วก็เราก็จะร่วมเฟรมร่วมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะร่วม
า
ผู้ชาย
ซีนกันบ่อยๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลีก็จะคอยช่วยตุ้มประมาณนั้น
ใช่
มีตอนแยกเป็นของเราด้วยใช่ไหมคะ
เขามีในเรื่อง
อ่า ก็มีก็มีเส้นเรื่องของ
อืมเส้นเรื่องของตัวเอง
น่าติดตาม
น่าติดตามยังไงบ้างเรื่องของ
เอ่อ ก็อยากจะบอกว่าตัวแทนของฝนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับผู้หญิงหลายๆคนอะไรเงี้ยในสังคมปัจจุบันซึ่งนางจะมีความแบบ ซื่อตรงกับความรู้สึก แล้วก็จะเป็นคนที่ give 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 กับความรักทุกอย่างก็จะไม่ค่อยได้รับกลับมา
อ่ะมา บ้าง
ก็อย่างของไมค์ไมค์รับบทเป็นจิ๋มค่ะตัวละครจิ๋มก็จะเป็นเพื่อนบ้านของตุ้ม ก็จะมีเข้าซีนกับตุ้มแล้วก็ปอ ส่วนใหญ่ทั้งสองแล้วก็เอ่อบทนี้ก็ค่อนข้าง challenge หนู มากๆเพราะว่าหนูไม่เคย ไม่เคยได้รับไม่เคยแสดงบทนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้วยด้วยที่มันมีฉาก ฉาก
พูดเยอะๆไม่ใช่ไม่ใช่ฉากที่พูดเยอะ
เออพูดได้เหรอคะ ฉากแล้วแล้วก็มีฉากที่เข้ากับจอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างแบบทำลายกำแพงการแสดงไปแบบก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบวันหนึ่งจะจะกล้ามาเล่นแล้วหนูรู้สึกสบายใจที่แบบทำงานกับพี่ต้อมแล้วก็รู้สึกเชื่อใจมากก็เลยเต็มที่กับบทนี้
วันนี้ก็คือเตรียมตัวเป็นดาราแล้ว
เป็นดารา
คอหนูยาวขึ้น
เป็นในในเรื่องก็เป็นพริตตี้เป็นพริตตี้
เป็นพริตตี้ค่ะคือในในเรื่องเนี่ยจะเป็นพริตตี้แล้วตอนที่ไป cast เหมือน เอ่อทาง cast เขาบอกว่าอยากได้คนอวบ
อ๋อ
อ่า เข้าเราเลย
ก็เลยทำให้อวบเออ
ไม่ได้ทำให้
อ๋อไม่ได้ทำให้อวบอ๋อ
เราเกิดมาเราเกิดมาเพื่อบทนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เขาจะหมั่นก็ก็ก็เลยก็เลยก็ cast ผ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้มาร่วมงาน
เออ
แมน
คุณแมน
ครับผม
คุณแมนกระจับเข้าไปนิดนึง เอ้ยยืนกันเอ้ยเอาแล้ว
อ่ะจอนจอน
เล่นเลยนะ
เล่นเป็นจอนนะ
ไม่ต้องอยู่ที่เดิมไม่ต้องอยู่ที่เดิมถูกแล้ว
ตัวหรอก
ต้องจะหนีไม่ได้นะครับ
อ่ะยังไงบ้างคะ
ก็เล่นเป็นจอนครับจอนก็เป็นตำรวจหนุ่มที่เป็นแฟนของจิ๋มนะครับจอนเขาก็จะมีความทะเยอทะยานเขาอยากขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางซึ่ง ซึ่งก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเขาเขาใช้วิธีอะไรบ้าง
เออ ต้องเล่นเป็นแฟนกับพริตตี้สาวสวย
ใช่ครับใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นตื่นเต้นครับใช่ครับพี่เขาสวยครับ
ว้าว
ไม่แต่ก็มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปไปละลายพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ ก็เลยก็เลยสนิทกัน
อืม อ่ะอย่างความน่าสนใจของเส้นเรื่องของเรานอกจากการมาตามสืบเงินล้านเนื้อมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มันก็จะมีเส้นเรื่องระหว่างจอนกับจิ๋มมันก็จะมีจอนกับจิ๋ม
ต้องต้องบอกว่าต้องบอกว่าชื่อจิ๋มเนี่ย
ต้องถามพี่ต้อมว่าทำไมถึงชื่อจิ๋ม
character เนี่ยชื่อจิ๋ม
ชื่อจิ๋มเนี่ยจริงนะคือตอนเขียนบทเขียนผิด
อ่า
เพราะว่า คนเนี้ย คนเนี้ย ในฉบับ original ถ้ากลับไปดูเนี่ยจริงแล้วชื่อเจรัตดา
อ่า
แล้วจิ๋มเนี่ยเป็นชื่อฝน
ใช่
ทีนี้ พี่นักแสดงคนที่แกแกแกเสียไปแล้วนะแต่พี่นักแสดงที่รับบทเป็นเจ๊เป็นเขาเนี่ยในฉบับนั้นน่ะ แกชื่อจิ๋ม
อ๋อ
เราเราก็เลยไปสับสนเราเลยไปสับสนให้ตัวละครตัวนี้มันชื่อจิ๋มตอนเขียนก็เลยเขียนว่าจิ๋มแล้วพอต้องไปเขียนต้องไปเขียนบทจิ๋มชิบหาย
เอาชื่อจริงเข้ามา
แม่งจิ๋มไม่ถูกชื่อจิ๋มแม่งจิ๋มมันจิ๋มไปแล้วนี่หว่าแล้ว
จะมีสองชื่อก็ไม่ได้
ชิบหายแล้วไงวะอันเนี้ยอันเนี้ยต้องคิดชื่อใหม่ขึ้นมาเป็นชื่อผม
เออ
อ๋อ เป็นจิ๋มส้มโลนมาที่เรา
จริง
คือคือคือเขาคือคือเขามันของเขาเนี่ยมันหลายมันหลายมันซับซ้อน
จริงเลยหล่น
เออ
ตรงที่ว่าตรงที่ว่า ไอ้ที่เขียนไม่ได้บทอะ description ของตัวละครตัวนี้ รูปร่างหน้าตานะเป็นพริตตี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ที่ที่นึกไว้ที่เขียนไว้อย่างเป็นพริตตี้จริงๆเลยอะแบบแบบผมตรงๆยาวๆผอมๆจะล้มจะล้มอะแบบนั้นอะ
อ่า อ่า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 
ที่ยืนกับรถอะ อะไรอย่างเงี้ย
จะลง
มันที่เขียนไว้เขียนเป็นอย่างนั้นแล้วก็เขาก็คาสแบบนั้นเนี่ยมาหลายคนแล้วก็แล้วก็มีอันเนี้ยหลุดมา
อ่า
ซึ่งไม่ตรงเลย
อ่า
ซึ่งไม่ตรงเลยแล้ว พอเราดูพอเราดูไปอ่ะปรากฏว่ากลายเป็นว่าเราอะชอบคนนี้สุดเราก็เลยเราก็เลยไปแก้เนี่ยแก้บทแก้ใหม่ให้ฟิตกับเขา
อ่า ดวงคนมันจะเป็นดาราดังนะว่าก็ได้นะ
มันมาละราศีมาละ
ใช่
เออ
ด้วยความสามารถ
อ่า อ่ะ
อ่ะพี่พี่พี่ต้องเป็นตัวแทนละกันฝากสำหรับ
ไป
ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
จะเข้าแล้วอีกสองวัน
การฝากนี่ต้องให้ดาวิกาฮะ
ได้เลย
อ้าว
เขาเขาเขาชำนาญการฝากมากกว่าเราเยอะ
โอ้งั้นก็ขอสั้นง่ายๆเลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ เรื่องตลกหกเก้า The Series นะคะ ใน Netflix ค่ะ วันที่ หก กันยาค่ะ ก็อีกสองวันนะคะ ฝากด้วยนะคะ ดูกันเยอะๆค่ะ ดูได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึงเนาะ
คน คนพิมพ์